สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพันธาวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับวันพุธวิถีอีสานครับผม
ครับทีมงานพาวิถีอีสานมื้อนี้ขาดไปสองสามพัน
สามพัน
<laughs> เป็นอยากการอยากงานกับเพราะว่า
ยังไงอยากการงานเราพอกันจ้าเกีย
ไอ้ ครับ บ่แม่นมื้อนี้ก็สิพากันไปไหนบ้างไหนครับมื้อนี้
สิไม่แง่ไข่มดแดงครับ
ครับครับบ่เป็นหยังละมื้อนี้มาหาแหย่ไข่มดแดงไปกิน
ครับ
เอาปันทีมงานกินเขาละ
ครับกินคือเก่าแล้วครับ
ครับมาแหย่ไข่มดแดงก็บ่ต้องมาหลายดอกว่าซั่นดอกครับมาหลายมายืนเบิ่งกันซื่อๆต่อซั่นนะ
เรื่องกันไปซื้อ
ก้อยไข่มดแดงครับมื้อนี้
เออ ครับก็เลยให้ก็เลยให้พานถากับพานพุ่มมาแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้ครับเอาบัดนี้เขาจะมีหยังนะครับ อุปกรณ์เฮามื้อนี้พานพุ่ม
นี่แหละครับ เนี่ย
ตามีกับตา
ตามีตัวนี้แหละ
กับขุน้ำ
โอ้มีกระตากับคู่น้ำพอแล้วสองอย่างพอ
มาแง่ไข่มดแดงบ่ได้เอาแหมานำนี่ครับ
แม่นบ่
มื้อนี้ครับ
เออโอ้แม่นครับพี่น้องครับเอามาสองอย่างแล้วนั่นว่า
มีสองอย่างเดี๋ยวนี่ละ
ครับ ตาครับผมมื้อนี้ไก่พานพุ่มครับพี่น้องครับให้เป็นผู้โชว์แหย่ไข่มดแดง
โอ้ฝีมือ
เพราะว่าพานพุ่มนี่ยังบ่ได้โชว์น้ำมูลเลยแหย่ไข่มดแดง
บ่ท่านได้โชว์ยาไข่แง่ไข่มดแดง
ครับเอาพี่น้องครับให้พานพุ่มโชว์เบิ่งดูว่ามันสิหมานบ่
มื้อนี้ ก็เพิ่นมีโอกาสก็เลยให้เพิ่นโชว์
ครับมันว่าสิเอาไข่มดแดงไปแกงไข่หน่อไม้ โอ้เด็ดอีกครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็หน่อไม้กำลังเกิดเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าหลายนะครับพี่น้องครับแต่ว่าแหย่เนี่ยจักสิมีไข่หรือบ่มีก็ยังบ่ฮู้เลยพี่น้อง
แต่ละครับคนเนี้ยดู
น้อย ได้กินบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้มีทางใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดมากกับตัวผู้ใดมากกับตัว
ครับ
ยังบ่รู้
เอาเอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับมันพอได้บ่ พอได้ไปก้อยไปแกงบ่เนาะไข่มดแดงนี่พี่น้องเนาะ
มดแดงมันใหญ่มันหน่อย เป็นเป่งหรือบ่
ครับวิธีการนะพี่น้องเนาะ เขย่าไปน้ำเหรอครับพี่น้องครับ
เนี่ยไปเรื่อยๆคว้รหางใหญ่
โอ ยคนเนี้ยดู ห้างแตกหมด บ่ได้กลัวโตเป็นไข้เป็นยังย้อนเหรอเนาะน่ะ ตัวดูว่าเลย ห้างเบาๆ
โอ้มีปลาต้มใจตรงนี้เนาะ ตั้งไข่เอาตั้งเมียบัดนี้ใส่ เสียบัดนี้ตั้ง ตั้งแม่เปียงบัดนี้
พี่น้องครับรุ่นมั้งแล้วกันพี่น้องเนาะตอนนี้พันผมกำลังโชว์อยู่ครับพี่น้องครับ
ตาก็ปวดเลย
มันอยาก
หมดแดง
ครับ มันอยาก
ปล่อยปลาไหม
ครับมันมัน เออมันไม่อยากตรงครับ
โอ้ยกระตาละ
ตาไม่อยากตรงเอา กินมันเอาพี่น้องเอ้ยเอาเฮียเพิ่นล่ะ
แมว
โอ้ยผูกกระตาเดี๋ยวลงมาตะก่อนครับพี่น้อง
เด็ดเดียวเพื่อยังคนกี่เราเนี่ยกระตาก็ได้
อืมโอ้ย มาชมกันนะครับพี่น้องเต้มีบ่ใครเอามาเบิ่งกัน
ไปไป
โอ้ยใส่ครับพี่น้องเบิ่งกันนะ โอ้อันนี้ไข่น้อยมันบ่ครับ
นี่ไข่ผักมัน
ไข่ผักมัน แซ่บคือเก่าเตี่ย
จับมือเอา
เบิ่งแกงใส่หน่อไม้เลยมาครับบ้านผม
มันต้องแซ่บ
ครับครับเอาพี่น้องครับเบิ่งกัน
แล้วแมงออก
ครับ
แกงเส้นน้ำมันแซ่บ
เอาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องครับมื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงครับผม โดยฝีมือท่านผมเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ใช่ครับพันหา โอ้นี่ไข่ผักมันหลายพี่น้องเอาบ่เป็นหยัง
ไข่ผักครับ
ครับ หาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เนี่ยไปสองห้างแล้วพี่น้อง กระตากับบ่ดีเพราะกระตาบัดนี้ ไข่ผักนี่เป็นไข่รีบแม่นๆบ่ครับพานนันทา
นี่เราหมูเป็นแม่
บ่
เป็นแม่เป้งมันนั่น
โอ้
เป็นแม่แดงอ่ะ
เขาเอิ้นว่าไข่ผากกันบ่ครับ อืม
แม่บางครั้งนิ่ง
อืม ถ่ายหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้ ผ่านเป็นชั่วฝีมือครับเพิ่นพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็มีหลายห้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แย่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับได้ห้างละเล็กห้างละน้อยไปพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามันจะเบิดช่วงหน้าไข่มดแดงแล้วครับพี่น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาหน้าฝนนะครับผมมื้อนี้ แต่ว่าก็มีพอนิดน้อยๆไปพอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะ ตื่มไปเสริมกันครับพี่น้องครับแกงไข่หน่อไม้จักหน่อยว่าซั่นว่า พันผมโชว์จักหน่อยครับพี่น้องครับบัดนี้เพราะว่าทางปุ่นก็ยังบ่ทันได้แย่ซั่นว่าพอได้ ก็แย่สองห้างนึงว่าซั่นว่า ครับ เอาให้เพิ่นเข้าไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมดแดงสิกัดนะพี่น้องเนาะ ถ่าซะก่อนครับพี่น้องครับให้ผ่านเพิ่นแย่มันดีๆซะก่อน หาหา มีบ่ครับผ่านถาหางมดแดงข้าง
นะครับ
มีบ่หางมดแดง
นอน
เอาทั้งนี้ซะก่อนบ่ ให้พี่น้องได้ถ่ายไหมครับพี่น้องครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับพันพรมโชว์มาแล้วครับผม มีแต่ไข่ขาวครับเนาะ ครับอันนี้ครั้งที่สองครับพี่น้องครับ แง่บาทที่สองเลยเดี๋ยวพันพรมว่าเดี๋ยวจะพายเบิ้งหมองไม้อีกเอาพี่น้องครับเพราะว่าจะไปแกงไส้ครับเป็น
อย่างได้น้องไม่
หน่อไม้เนาะพันพันพรมเนาะ ครับมดแดงกัดหำบ่ครับ
แดงมดแดง
มดแดงกัดหำบ่
กินของสูงมันอย่างสิละ
ว้าย เราไปเบิ้งอีกอยู่ทางพุ่นเนาะพันพันพรมเนาะ
ครับครับครับมันเก็บมันเก็บมดแดงกัด
ครับ
โอ้มันธรรมดาเนี่ยครับ อยากไข่มดแดงเนี่ย
ครับครับเอาพี่น้องครับไปไปทั้งหมดอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้พันพรมเพิ่นไปแย่สักวันครับพี่น้องครับแล้วเขาจะไปแกงใส่หน่อไม้น้ำกันครับผมครับพี่น้องแกงมาอยู่ไม่กินน้ำกันเด้อ โอ้นี่แหละครับหลังจากที่แย่ไข่มดแดงเรียบร้อยแล้วพ่อผมมื้อนี้ก็ทำการตำบักพริกเขาเบื่อ
ตอนนี้เลย
เออไอตอนเนี้ยเพราะว่า
ใส่ง่ายใส่ง่าย
ครับเพราะว่านี่ครับผมอันนี้คือน้ำยานางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผ่านผมมาขอช่วยเองครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้มีอ่า แกงหน่อไม้ครับไปก็มีน้ำยานางแน่อย่างแน่ละทั้งข้าวเบื่อกับอย่างเนาะพ่อเนาะกำลังตำบักพริกบักไผ่ใส่กัน
ครับ
เพราะว่าหลังจากหาเนี่ยไข่มดแดงมาแล้วเพราะว่าไข่มดแดงนี่ก็คือเขาจะมาแกงใส่กับหน่อไม้นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเลย
ว่าจริงของง่ายเหมือนกันเด้อแฟนคลับไว้
เฮ้ยอ่ากินน้ำกันแต่ว่าหายมื้อนี้ให้พ่อครับให้พ่อผมโชว์สักวันเดี๋ยวถ่ายได้ไหมครับพี่น้องครับตามพริกไผ่ก่อนพี่น้องเนาะ
ของง่ายเลยครับ
เฮ้ยพี่น้องครับหลังจากตำข้าวเบื่อใส่ยานุ่งยานางบักพริกบักไผ่เรียบร้อยแล้วมาพานผม
ครับผม
อันนี้เขาจะใส่หน่อไม้ป่ะเนี่ยเออตัวเด็ดเท่าครับพี่น้องครับต้มดีๆนะพี่น้องเนาะเอาครับผมเอา
ไม่ลงเลย
ครับหน่อไม้ที่พากันไปหามาแล้วครับพี่น้องครับมาต้มให้พานผมเพิ่นเป็นพ่อครัว เรื่องแกงหน่อมงหน่อไม้ต้องยกให้เพิ่น เออพี่น้องครับคุณนะ น้ำข้าวเบื่อพี่น้องครับคักขนาดเลย เอ้ยครับ อีกการนะพี่น้องเนาะ
อย่าเส้นหน่อยปวด
ครับผมเป็นยัง
เอามันไหล
ครับ พานผมโชว์ครับพี่น้องครับมัน
ใส่หมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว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  เออครับพี่น้องครับนี่ครับผมเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือใส่ผักใส่หญ้าโอ้ใส่มะเขือพ่อพี่น้องครับสูตรพันผม
ครับครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพร้อมครับ
ว่าไงว่าใส่ผักใส่หญ้าอย่างใส่แนวตัวนี้ ใส่มะเขือเนี่ยใส่
พร้อมเลย
ใส่ผัก
ตู้เนี่ยครับ
เก็บเออผักกิตูผักหยังเป็นไทยแน่แล้ว
ครับ อ้าว
นี่ตัวเด็ดมันพี่น้องครับคือไข่มดแดงพี่น้องครับไข่ผากน้ำแน่ล่ะมันว่า
เดี๋ยวมัน ฝากแม่น้ำมันนะ
มีแม่น้ำเอาเอาใส่เลยวันผมยังเสียบเข้าไปอีกวันนี้เว้ยพี่น้องครับ
คนรถเนี่ยนะจังแสบ
ครับ ครับดีการเบ้ แต่ว่าไอ้ผักอัน ผักคะเนาะ
ใส่ที่หลังหมูครับ
หรือเรียกอีกอย่างหนึงเอิ้นว่าใบชะอมนี่ใส่ที่หลังใส่ตอนปรุง
ใส่ต้นปรุงครับ
ครับ โอ้ยพี่น้องครับหน้าตาหน้าตาพี่น้อง แกงหน่อไม้พานพุ่มครับมื้อนี้
ใส่ง่ายครับใส่ง่าย
ครับกินข้าวเช้าพอดีเนาะพานพุ่มเนาะ
เศร้าเขาเศร้าเขาง่าย
โอ้เด็ดเลย
ง่ายมันง่ายตายเรียกเลย
<laughs> เอาง่ายว่ากินกับข้าวง่ายตาเหลือกเนาะเนี่ยเนาะ
มันจะร่วงหรือวะ
ครับ โอ้ยเข้มข้นดีขนาด
หมามาแล้ว มูจะย่างไปได้
ครับเอา
อีสานมันหากิน
ครับใส่เกลือจักหน้อยเด้อพันผมครับว่าไงว่าพันผมบ่เน้นน้ำปลาเนาะพันผมเนาะ น้ำปลาใส่จักหน่อยมันจะเข้ม อืมพอดีบัดเนี่ยเอ้ย นี่ครับพันผมเป็นโชว์ครับอะไรอยู่ให้กินต้องยกให้เพิ่น เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ตามันแม่เบิ่ง
โอ้มันอยากน้ำอีกแล้วข้ามนี่ก็ได้ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
เอ้ยหามาจังซี่ครับพี่น้องครับหามาสดๆนี่อยู่ให้กินจังซี่เลยพี่น้องเนาะ
<coughs> แต่มีแต่ไข่ป่ากับแมวมัน
โอ้เขามีพวกบักอื้อใส่พวกยอดบักอื้อยอดบักอื้อน้อยใส่เด้งเด็ดครับอีกเนาะพันผมเนาะ
เออโอ้ย มันบ่มี มันบ่มีว่ะ
ครับเอาเขาบ่เป็นหยัง
มันบ่ทันได้ใส่ผักขาดอก
ครับมันมีซำใดก็ใส่ซำนั้นไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ
แต่ลูกทุ่งแล้วมันบ่เน้นหนักไปทางเชียงหลายปานใดดอก
ครับอ๋อซีมันกันนะมันพอดีไป แม่งมันเนี่ยเป็นไงครับพันผม
จากนั้นกับ
หาเล็กน้อย
เกลือใส่กัน
เอาเอาเอา
เกียร์เป็นต้นดีเด้เกียร์
ครับครับครับ
เกียร์ได้ดีเด้
ครับครับ
ไอ้
ใส่น้ำปลาจักน้อยครับพี่น้องครับ เด็ดเลยครับวันนี้
ตาอยู่
เฮ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
ตาถึงอยู่
ครับผม กะว่าวันนี้บ่พลาดแท้พันผมว่า
บ่พลาดบ่พลาด
เอาซีมึงอีกเทื่อก่อนนะวันนี้
คันมันเข้มแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้
อืมเอาจางไว้ก่อน
จางไว้ก่อน
แต่ว่าเห็นหอบเกลือใส่หอบเกลือใส่ว่ามันสิเข้มพิลึกแล้วบ่ได้เข้มแม่นบ่
บ่ทันเข้มทันเข้ม
ครับพี่น้อง
โอ้ฝีมือระดับ
เอ้ย
เตะกันล่ะการทำแนวกินน่ะ
อินเตอร์ เบ้ยย่องใจของครับพี่น้องครับมีคนย่องว่าซั่นว่า
เออย่องเอาแล้วมีคนย่องย่องเอาแล้ว
อืม เป็นไงครับพันผม
อืมคือว่าล่ะ
พอดีแล้ว
แต่พอดีแล้วใส่ผักกาปรุงเลยเด้บ่ล่ะ
เอ้ยเอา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 หลัง พอแล้วบัดนี้ยกออกเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ เอ้ย
โอ้แต่แซ่บแล้วเลย
เอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
ใส่ผักกาโอ้กินบ่
โอ้ โห
คือหอมครับ
ปลาแดกแน่งขึ้นไหม
ฮะ
ปลาแดกแน่งขึ้น
โอ้ยสุดยอดปลาแดกอะจำบักขามันแค่เอ้า
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผม
สีมึงก็ดู
ชิมมือครับเด้อ
แหมไปได้ครับ
โอ้โหน่ะ สุดยอด
หอมคักขนาดพี่น้อง
อืมหอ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 ม ทั้งไข่หมดแดงทั้งผักขาแล้วแซ่บ
ครับพี่น้องครับหาตาพี่น้อง เอ้ย
โอ้แต่บ่ถือสูตรบ่แซ่บเลยหัวหน้า
โอ้แกงน้ำใหม่ฉันบ่ได้กินน้ำยานางบ่ยอมเลย
แม่นบ่
ต้องกินทุกเที่ยวทีละแก้วสองแก้ว
โอ้มันแสดงว่ามันเป็นยาผมตัวยานาง
โอ้ฟังแต่สื่อมันเนาะ
มันเป็นมันเป็นยาครับ
สื่อมันสิว่าอะไรกัน
ครับครับยานางยานาง
นั่งกับดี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 
เอา
นั่งได้
นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้
ใส่ตู้
โอ้น้ำขุ่นด้วย
ยอกใส่ตู้เย็นไว้จะกินกันดีเลยครับ
อันนี้พานแหกเนี่ยแซ่บเลยเพิ่นว่าซีมคำเดียวบ่พอขอซีมอีกคำหนึ่ง
เนื้อปูแล้วครับโอ้แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
ขนาดพานพุ่มกับตัดจนเบิดครับ
ท่านถามกันมาครับเดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวเผาถิ่มด้วย
ครับอีหยังมัน
เอ๊ะไม่
ผมเสียดายนี่
อันนี้คือเด็ดที่กัน
ผมจะไปขัว
บ่แม่มัน
ครับผม
โอ้แซ่บอีกกันบ่
เอาไปขัวใส่แกนโอ้ สุดยอดครับ
ครับครับครับเอ้ย
อันนี้
เอาเอาพันแหกตักใส่ถ้วยครับสำหรับแกงหน่อไม้เฮาบัดนี้ตักใส่ถ้วยให้ซ้ำไป พันซักนี่ครับพี่น้องครับบ่ได้
ครับได้ได้ปลา
คำบ่ได้กุ้งก็ได้ปลา
แมนได้ปลามา ปิ้งปิ้งปลาสอย
เอาเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ปิ้งปลาซอยครับ แกงหน่อไม้ครับพี่น้องครับมื้อนี้แซ่บหลายครับผม เอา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 
ไปจังไหนเห็ดว่านแหบาทเดียวนี่เดี๋ยวมาสี่ตัวไหม
เอาสำนีซะก่อน
เอาเอาตรงนี้เพราะว่ามันเฝ้ามันนี่
ครับ
เอาตรงนี้ก่อน
พอไงว่าได้หลายตัวอยู่ละแต่ว่าปิ้งมาทำนี่
เอาตรงนี้ก่อน
เออเอาเอาเฮ้ยพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเด้อผมนะ อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา ครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยน่ากินครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ก็แซ่บลับไอ้ปิ้งบ่ใส่ก็แซ่บอีก อ่ะมา เร็วครับเร็วเร็วเร็วถ่ายทีมงานทุกคนพัน พันอัน พันแหกกำลังกัน ครับพันแหกเพิ่นกำลังขัว ขัวไข่มดแดงครับพี่น้องครับอันนี้ขัวแม่มันว่าซั่นเด็ดเข้าไปอีกว่าซั่นว่าแซ่บคือกัน ครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องครับปิ้งปลาซอย เอ้ยนี่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้นี่อยู่ได้กินก็กินหลายอย่างหลายแนว
มามาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อวันนี้เด้อ
ครับพี่น้องครับ นี่ก็เด็ดของพันแหกเพิ่น
อันนี้
แม่ก้อยก้อยแม่มดแดงดิ
อันนี้ก็
อันนี้เริ่มมาขัวครับพี่น้องครับ
ขัว
ขัวขัวแม่มดแดง
ขัวแม่มดแดงครับแซ่บเพื่อน
ครับผม เอาเอาแซ่บเด็ดไปอีก
ครับครับ
เด็ดเด็ดครับผม
เป็นไงครับปลาสอยพันข้าวมากมั้งเขาท่าปะเสียบยนต์ปะ
โอ้โหโอ้โหพี่น้องครับแกงนี่
อันนั้นมาก็มันเสริม
ต้องใส่ครับ
มาถึงลาบ เสียบนี่เนาะ ก้อย
เอา
ก้อยแม่มดแดง
ครับเอาออกข้างในนะครับ เอาออกข้างในนะครับ
โอ้ยใช่ล่ะ
ทานเป็นบ่วง
ครับครับวางไว้ใต้นะครับ
โอ้เจ้าคนหรอพวกน่ะ
ใช่ล่ะ
โอ้ยตำตาซะเนาะเอา
อืม
ตั้งก็เตียนโอ้
เอาเลยครับเนี่ยเอาเลย
โอ้บ่เห็นเนาะ
ทานเป็นบ่วงเป็นบ่วง
ครับ
เพราะว่าผมหัวเขามาไหมเนาะ
ครับ
ผมเขาบ่เคยเบิ่งคลิปจักเทื่อ
แกงหน่อไม้นี่ คือเพิ่นใส่สูตรใส่พวกโอ้ยผักขาใส่ข้าวเบื่อใส่หมักพริก
ผักขา พริกไทยก็มี
ใส่หมักอันผัดหมักพริกไทยแน่หมักเกลือคืนแน่พี่น้องครับใส่ตะไคร้ใบมะกรูดโอ้เด็ดครับอีกแบบเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวคืน
เอ้ยพันผม
ขนาดผมว่าผมคิด
ได้ปลาสวยมาแม่ครับใครมาแต่เสาแล้วมาก่อยให้บดแดงให้เสียบเออมันนี่มันนี่ปิ้งมาดิ
อืม
มันนี่ปิ้งมาเอากินสุกตะวันมันนี่
แต่ว่ามันจะ บอก
แต่ว่าผมเสียบกลัวมดแดงนี่บัด
ไม่ดีครับแซ่บหลาย
ผมไม่ได้เนาะ
เสียบกว่ามดแดงมาดิ
โอ้ใส่จังเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อืม
อยู่กับเพื่อนพี่น้องครับ
สุดยอด
ไปครับมันนี่ขัวไม่แดงบ่
เนื้อจริงเขาเนี่ยมันสมเลย
อืม
เออ สุดยอด
มันก็เมียง
อืม โอ้ยเหนียว
อืม แซ่บครับพี่น้อง
วิธีวิธีชีวิตเจ้าเขาโอ้แซ่บ อะไรอืม
ครับผม โอ้น้ำแกงหน่อไม้ก็เข้มข้นขนาดนี้พี่น้องเด้อ
น้ำปรุงเยอะ ครับ
เบียร์ใช่ป่ะ
จะนี่ละแก้ว
น้ำปรุงดีเลย
ครับ
แก้วน้ำมันไม่ได้จักน้ำ
ครับหน่อไม้พี่น้องครับ
แต่ว่าจะหากินยากจังน้อยเด้อหัวหน้า
อืม
ขันบ่แม่นหนามบ่ได้กินนั่นไข่มดแดงครับ
ครับนะ ช่วงนั้นก็เบิดหนามแหละพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าหนาฝนหน้าพันแห้งแล้วเนี่ยเนาะ
ครับผม
แก้วเรามีเขียวจะเราซ่า
อืม
เอ้ยแซ่บบ่แซ่บล่ะแต่ว่าเรียบปูเหรอ
ไอ้ ไอ้แก้ว
ครับ
ไอ้แก้วครับ
นั่นแหละ
กัน นั่นมันคักวะ
อืมแซ่บพี่น้อง
กับกาแฟกาแฟ
ปลากับมันครับผม
ปลามัน
อืม
แซ่บ
สวยๆแต่ว่ากลางอย่างไรยังไง
บักซักสอนละดิ เขาเขา
ครับ
กลางหลายนี่เฮาเฮา
เอาเขา
ไม่ได้ยากหรอกไม่ได้ยาก
คันเฮาบ่ยำ เฮาต้องยำเด้อหัวหน้า
มันก็ฝ่ายแล้วเกี่ยวกัน
ครับ
ยำเลย
ครับ
เออ
เราบ่
เอา
เด็ก
ย่านกลาง
ผมครับ
อยู่น่ะตัก
อืมเด้อ
ให้ให้ถ่ายรูปอยู่ เอา
สุดยอดอืม
อันผมมากินข้าวครับ
เออ
อันผมก็กินเพิ่งกินข้าวแล้วเพิ่ง้ก็เอ็ดแล้วก็มากินข้าวแล้วก่อนครับข้าวมาแล้วก่อนครับข้าวมา
โอ ฝีมือมันธรรมดาเด้อ
ครับ
มันเป็น
ฝีมือกับพานผมกับสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เลย
อืม
นั่งหันไปหากล้องหาพี่หาน้องเพิ่นครับผม
อืม
โอ้กี่ของง่ายเหมือนนะครับหลังจากแง่ไข่มดแดงไม่รวดเร็วทันใจเลย เห็นกินปุบปับเลย
เนี่ยแหละมาแกงเลยครับพี่น้องครับ
เนี่ยแกงเลย
อันอันอันน้องใหม่เนี่ยมาใส่
ฮะ
พันตักกับพันพันตักกับพันอัน
นั่นไป
ขาเพิ่นไปเอามาครับพี่น้องครับที่เพิ่นไปเอามาแล้วก็เลย
จังได๋มาสู้กันกินเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะ
ลูกให้ไปหน้านั่นล่ะ
ไปหน้า
ทางนี้เป็นน้องใหม่น้องหาน้องใหม่มาสู้กันทางนี้เป็นแง่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ
แหมทำไมช่วยกินน้ำกันครับพี่น้องครับ
กินกัน แซ่บปะ ก็สุดยอดนะครับ
ตากับปั้น
โอ้ยยกให้เขาปูนะครับเลย
สุดยอดพี่น้องแซ่บแล้วครับ
ไว้ผมเป็นผู้แกง
ครับผม
แล้วคนนั้นเอาไม้หามาให้
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ไอ้ ไอ้พาดความเพิ่นบ่ทันว่างนะครับเด้อ
พันปัวไปตัดหญ้าครับพี่น้อง
ตัดหญ้าอยู่
ครับพี่น้องครับ
ก็เลยบ่ได้มากินกัน
อืม
อืม
ถ้ามาเดือนเนี่ย ตัวให้นะครับเนี่ย
สุดยอดครับ
ครับผม
ผมก็ใส่เกียร์เนี่ย
อันนี้ภัตตาคารเลย ไอ้ภัตตาคารนี่ถวยบ่หน่อยบาทนี่เนี่ย
ว้าย
น้องเบียร์
บ่แม่นหาของร้อนจริง
มาใส่ซื้อมาใส่ยังไง
แล้วใส่ไปว่านแห้วโซ่เดียว
ไปบ้านแห่มาเป็นไปบ้านมาเมื่อเช้าไปบ่ได้กุ้ง
โอ้แต่ว่า
หาปลาต่อยมา
มันหาแต่ว่าคันใดทุกคนมันเนี่ยเอามาก้อยใส่หมดแดงเนาะโอ้ยตัดตัดไป
ครับมันยอด แล้วว่ากินดุแล้วกินดิบอะไรกินตุกนะ
อืม
เดี๋ยวน้อยตัวเราลงอีกเด้อ
ครับผมบ่บ่บ่ใช่หลายกินแบบธรรมชาติ
อันนี้สุดยอดแล้ว มาพี่น้องมากินด้วยกัน
ย่างไฟอ่อนๆมันย่างอันนั้น
โอ้ผมบอกพี่น้องคือ พี่น้องเขาคือยังน้ำลายไหลเนาะนั่นหนากองเนาะ
โอ้ยวิธีสารน้องหากินแล้วลูก
ครับพี่น้องครับ ปลาสอยครับผม
ผมไม่บอกอยู่เนี่ยผมอยากกินมันท่านมู
ลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละครับหากิน
ผมบอกว่าบอกลงไปว่าจะกินเนี่ยนำมา
คือวิธีสารล่ะครับ
ผมมักเว้าเว้า
หากินเฮ็ดกิน ก็ไม่น่าอะไรไว้แต่ละก็กินเขียดไว้ล่ะ เออหมดขึ้นก็ได้กบโอ้สองตัวโอ้มันจะปนกับเสื่อมน้ำใหม่ดีคืออย่างต้มน้ำใหม่ดีคืออย่าง ก็ดูอ่อนๆนะ
แล้วความหมายเขาจะว่าบ่เข้าใจเขามาเสื่อมดิไม่
เออต้มมาเตะ
แต่เจ้าเขาจะเอิ้นว่าจังไดแต่ว่าเขาเอิ้นเสื่อมเนาะ
เราไม่เสื่อม
น้ำไม่เสื่อม
แต่ว่าผมแต่ว่าต้มต้มมา
ก็ที่ต้มก็เสื่อมตัวนี้ตัวภาคอีสานไหม
ครับพี่น้องครับสุดยอดเลยพี่น้อง ปลาคาก็ยอดงามเลยพี่น้องเด้อ
อันนี้คือคือว่าเป็นผักภาษาไทยเขาเอิ้นผักชะอม
ภาษากลางเพิ่น
แต่ว่ามันเขาเอิ้นผักขา
หาหรือผักจ้า ขาจ่าเงื่อนตัวนี่หรอ
ผักอันนั้นเคยเคยกินบ่ครับผักกาดยาผักกาด
ว่าก็กินผักกาดยามีหนาม
อืม
นี่แหละลูกเคยเคยลูกเคยมาอยู่น้ำบ่ได้
เอาเบื่อ
เป็นผักกาดยา โอ้บ่ถือบ่ถือก็ลูกเคย
ประกาศงานมา
มันเป็น
ผักกาดยา
มันเป็นหนาม
แซ่บพี่น้องครับเอาเลยพี่น้อง กินกับเป็นไงครับแซ่บขนาด
แซ่บแซ่บ
อร่อยจนหยุดไม่อยู่คนว่า เอ้ยผ่านสักกับโอ้ยคำใหญ่ขนาดแซ่บหลาย
นางมวยขึ้นเวทีเดียวนี่ซกอย่างเดียวดิ
แม่นวะ
ห้ามดึงมัดไปกับบ่อยู่
บ่อยู่แล้วเขาเลยโซกเนี่ย
เออบางอย่างก็บางตายืดบางตาหยังก็
ซักตายืดพระอาจารย์
สมศรีสมศรี
พระอาจารย์ทางบ้านบ้านโน่นพุ่นน่ะทางพุ่นว่าปีพุ่นมันตั้งสาย
แฟนครับเพิ่นให้สายาให้
ตั้งฉายาให้ไม่พันซักตายืด
โอ้ยมันจะมาตั้งตั้งซื้อ
เอาไปเลยตัวคนตาอยู่ที่หลีเนาะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องครับการอยู่การกินของคนอีสานบ้านเฮา ครับผมครับสำหรับคลิปนี้วิธีอีสานเขาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมครับ
ครับ